แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ก็ได้เลื่อนมาข้างๆเลื่อนมา เลื่อนมามันจะถ่ายถ่ายแบบนี้ ใช้เวลาสิบห้านาทีนะ จับดันเพื่อให้เอ่อกล้ามเนื้อกด
อยากไปกินอะไรสั่งยัง ไม่เจอหรอกไม่หรอก
นั่นคือนวดแนวหลังเนาะจะเว้นกระดูกสันหลังไว้ ฝ่ามือนี้ผลักฝ่ามือนี้ดึงนะครับ
มีเห็ด
โอเคดึง พอดึงเสร็จนะครับเราก็ตั้งตรงตั้งตรงเสร็จปุ๊บ เอามือค่อยหลัง เอาขายกขึ้นเพื่อดัน เอามือนี้ล็อกด้านหน้ามือนี้กด กดแนวสะบัดนะครับมือนี้ได้ มาจ่อที่สะบัด
ร้านนี้มีพวกแกง
เรากดตัว X อ่ะมันจะได้ซูมได้ตัว X ตรงกลางนะซูม ใช่ไหมครับซูมเนี่ยเสร็จแล้วพอกดแนวสะบัดเสร็จปุ๊บแล้วก็มากด เนี่ยคราวนี้ล็อกดันจับล็อกตัวนี้ล็อกคอไว้หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ห้า สี่สามสองจับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้ว ทำสามรอบ อ่ะเสร็จแล้วจับ เอามืออ้อมเราจะไม่กอดเขาโอเคไหมจับสะบัดเนาะแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งนะครับแล้วก็ หนึ่งสามรอบ เสร็จแล้วก็จับ จับล็อกดัน ดัน ดันเอามือจับคอสะบัดดัน ดัน ดันเสร็จแล้ว จับ ถ้าตึงมากให้จับประสานมือ แล้วก็ขาขาด้านหน้าแล้วก็เอาศอกจิ้มตรงสะบักแล้วก็ดึง สามจุด สามจุดคือหัวสะบัก กลางสะบัก ท้ายสะบักเสร็จแล้วเปลี่ยนเอามือจับ ได้นะครับจับคอแล้วก็เอาเอาศอกกดจุดที่หนึ่ง จุดที่สองจุดที่หนึ่งย้ำ จุดที่หนึ่งย้ำ นะครับนะครับเสร็จแล้วจับสลับนิ้ว นะครับจับเสร็จเอามือลงนะครับเสร็จแล้วอีกฝั่งนึงเหมือนกันนะครับ ดันดันดันเอาขาจับดันขึ้น ดัน ห้าจุดเหมือนกัน นะครับย้ำขึ้นย้ำลง เอามือดันจับ รู้สึกดีไหมครับ
ดีครับ
นี่ เมื่อกี้เรานวดเราจะไม่เป็น step
ครับอาจารย์
อืมเราจะไล่จากข้างล่างขึ้นบนใช่ไหมไล่จากหลังไปสะบักไปแล้วก็ไป แขนไปบ่าเนาะ อ่ะสะบักเสร็จจับดัน สามรอบ ดัน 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 ดันเสร็จเอามือจับไปฝั่งหนึ่งนะครับเอามือล็อกเนาะแล้วก็กดเหมือนเก่า พอดันเสร็จเนาะแล้วก็จับดึง ใช้ตัวช่วย นะใช้ตัวช่วยดึงเอาเนี้ยดึงขึ้นมาดึงแขนฝั่งนี้แล้วก็ดึง
ปื๊ดโอเคค่ะ
ดึง
ปื๊ด
พอดึงเสร็จปล่อยมือจับประสานมือ ล็อกดึง เอามือจับประคองข้อศอกเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองสามแล้วเอามือช้อนเข้าไปใต้ข้อศอกแล้วกดหนึ่งประคองตัวสอง สาม แล้วก็จับดึง เสร็จแล้ว เบาเสร็จแล้วเราจะนวดคอนะครับเพราะคอเพราะผมอยู่กับเก้าอี้เรายกขาขึ้นไม่ได้เอามือจับปิดใบหูไว้ดึง ดีกว่าใช้นิ้วไหม
พูดดีกว่าครับ
มือเจ็บนิ้วด้วยนะ อ่ะดึง ดึงใช้โน้มตัวนะเอาศอกข้อศอกแล้วก็โน้มตัวกิ้งไป กิ้ง รู้สึกดีไหมครับ
ดีครับ
ถึงฐานคอ ฐานคอ ฐานคอ ดันอันนี้อันนี้ฉีกออก ใต้คอเปิดเนาะฉีกออกแล้วดึง
อืม
ดึง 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 อ่ะพอเสร็จแล้วคลายตรงนี้เสร็จตรงนี้ข้างบนเราก็เอียงตัวฝั่งนี้ครับเอียงตัวเสร็จแล้วตรงนี้เราใช้ท่อนศอกเราจะไม่ใช้ท่อนแข็งดึงใช้กล้ามเนื้อกิ้งศอกอ่ะ กิ้ง
อืม
กิ้งตัวนี้ก็ได้จับ ถ้าไม่แรงเอาศอกตรงนี้กดบ่าไว้
อื ม
รู้สึกไงบ้างครับ
ดีครับ
อืม
น่าโดนนวดฟินคนโดนนวดฟินมากค่ะ
อืมเหมือนฐานกระโหลกศีรษะเลยกระโหลกศีรษะนี่กด
โอ้ยมืออาจารย์ก่อน
อืม
อืมดีจังเลยคอบ่าไหล่
อ้าว
พอบ่าไหล่ สิบห้านาทีพอนะนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราไปย้ำนี้อีกได้นะย้ำเราสามารถฉีก โอเคไหม นี่คือใช้ศอกฉีกเมื่อกี้ใช้มือฉีกนะครับเมื่อกี้ทำไมใช้มือเพราะว่ามันมันยังยังไม่ได้ฉีกกล้ามเนื้อจะหนักเราใช้มือฉีกปุ๊บมันก็ได้ลึกขึ้นเราใช้ศอกได้หนักกว้างขึ้น
อืม
รู้สึกไหมครับ
ครับ
อืมเนี่ยดันเนี่ยดันเนี่ยบอกว่า นะครับอ่ะ รู้สึกไงบ้างครับเสร็จแล้วอีกฝั่งนึงเหมือนกัน
โอ้ยเบาเบา
เอามือปิดใบหูเราจะไม่กดอย่างนี้นะกดอย่างนี้เขาจะโดนศีรษะเขาเหมือนกดปิดใบหูขึ้นมาแล้วก็ศอก อันนี้คือมือเนี้ยดึงออกมือนี้ผลักออก โอเคไหมครับ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมคอบ่าไหล่ง่ายไหมสิบห้านาที
ค่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเราได้สบายแล้วเนาะใช่ไหม
อืม
ดึงขึ้นไป สิบห้านาทีร้อยหนึ่งถ้าแอนชั่วโมงหกร้อยคอบ่าไหล่เนาะ อ่ะ เราดึงไป
ที่ญี่ปุ่นเขาว่าอะไรสิบนาทีได้ห้าร้อยเยนนะ
ใช่ครับ
สี่ไม่ถูก
อืมแล้วเนี่ยง่ายไหม
ง่ายครับ
แล้วมันน่านวดแบบเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้เราเจ็บมือแป๊บนึงเราไปแล้ว
อ๋อ ครับสบายกว่าเยอะ
สบายเนี่ยเวลานั้น ไอ้ศอกจิกถ้าตัวเส้นแข็งๆ
ครับอ๋อ
เห็นไหม อันนี้ถ้าเรามีความสามารถถ้าเรานวดผ่อนคลายไม่ต้องแต่ของอาจารย์มันแก้อาการได้ไงมันช่วยได้รู้สึกไหมครับ
ครับ
เนี่ยคลายออกมาเนาะ พอเสร็จแล้วท่อนบนเห็นไหมเราก็จับ ดึงนี้ดึงเวลานั้นค่อยๆอย่าแรงนะครับซอฟ โอเคไหมครับแล้วก็ดึงจับอันนี้คือฉีกออกนะครับอันนี้คือดึง
ครับ
คืออย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยได้ ได้หมดโอเคไหมแต่ต้องใช้ท่อนเนื้อดึงดึง รู้สึกไงบ้างเป็นไหมครับ
โล่งคอจังเลยครับ คอเย็น
อ่ะพอเสร็จแล้ว ดึงเสร็จสักพักนึงเราดูเวลาเนื้อทำมิ่งแล้วจับฉีกออก ฉีกเนาะอันนี้เอาอาจารย์เป็นสิบนาทีแล้วเห็นไหม
ค่ะ
อืม อ่ะฉีกออกฉีกฉีก ฉีกเนาะฉีก ฉีกออกฉีก ฉีกพอเสร็จแล้วคลายเสร็จอาจารย์ก็จะจับคอ ขอโทษนะครับจับ บีบคอ เอามือมาดูฝั่งนี้ เอามือกดกดเส้น ดึง กดงัดคอ กดงัดคอรู้สึกไหม
อ่ะ ครับ
กดงัดคอโอเคนะ โอเคกดงัดคอเห็นไหมครับพอกดงัดคอประมาณสี่ห้ารอบ สี่ห้ารอบเสร็จเราจับฐานผลักดึงออก
โอ้
มีการยืด โอเคไหมจับผลัก
อืม
ผลัก
จ้ะ
นะผลักก็คือ แท็ก
ค่ะ
แท็กเนาะอ่ะเอาใหม่ หนึ่ง อันนี้กล้ามเนื้อไคโดสโตมาตอยกล้ามเนื้อหันซ้ายหันขวากด แล้วแต่คอคอสั้นคอยาวหนึ่ง สอง นะฮะพอเสร็จแล้วก็ แท็ก นะเป็นตรงข้ามเนาะนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วทำสองฝั่ง เหมือนกันของคันเราก็จับขอโทษนะครับ จะไม่เท่ากัน จับ จับเนาะจับโทษนะครับจับเปิดกล้ามเนื้อคอเปิดกล้ามเนื้อคอ อ่ะเสร็จแล้วก็แท็ก ฉีก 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 จับแท็กอีกทีนึง แล้วก็ฉีก เห็นไหม อ่ะที่เซต นะครับเราคลายหมดแล้วเนาะนะครับเสร็จแล้วเอามือไว้ท้ายทอยครับ ไว้ท้ายทอยปุ๊บเราเอาเอาไว้ตรงใต้สะบัก แล้วก็ยกเอวตัวขึ้น ปุ๊บเลยไหม
อืม
ยก อยู่ข้างข้างกระดูกนะ เราจะไม่อัดการกระดูกเนาะเสร็จแล้วสองฝั่งทำเหมือนกัน
ค่ะ
อืม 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 เสร็จแล้วเราจับประมาณนี้เนาะจับ ถ้าเราขึ้นไม่ได้เราก็จับล็อกแขนฝั่งนั้น ข้างหน้าข้างหน้า เราจับอย่างนี้เนาะเมื่อกี้แคปแล้วเนาะเราจับอย่างนี้ปุ๊บเราทำอย่างนี้ดัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
พอดันเสร็จ จับล็อก จับคลาย โอเคอุ้ย
โอ้ย
โอเคไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วของฝั่งจับเหมือนกันดัน
ดังกรุบ
ดันมัดมือจานจับล็อกนึง ดัน ดันพอดันเสร็จจับ ล็อกดัน ดันขึ้นมา เห็นไหมครับอ่ะพอเสร็จแล้วมันจะจบละในสองนาทีให้จับอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วให้เขาเอามือลงข้างหนึ่ง ปิดหู ขอมือครับ หน้าตรงนะ หน้าตรงปิดหู อ่ะเสร็จแล้วจับ ดึง
อืม
เห็นไหมครับจับ ดึง นะครับโอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่ะฝั่งตรงข้าม เหมือนกันเอามือปิดหูจับอันนี้ดึง
ดึง
ด้าน ดึงมือดึงข้อศอกครับดึง เห็นไหมครับ อ่ะ เสร็จแล้ว นวดคลึงศีรษะมันเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบห้าวิพอดีเพราะอาจารย์ดูเวลาอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้ยังไม่ถึงอันนี้ประมาณสิบสองค่ะ
สิบสองใช่ไหมอาจารย์ดูผิดเนาะ อ่ะงั้นแต่ก็อาจารย์นวดแถมศีรษะไปโอเคไหมครับคลายคลึง
ได้ค่ะ
คลึงอ่ะ พอนวดคลึงศีรษะเนาะพอคลึงเสร็จเราจับมือจับข้อก้มก้มนิดนึงครับขออนุญาตนะครับกด แล้วมันแถมได้ไงเพราะอาจารย์มีท่าเยอะไง
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ น้องบิ๊ก
ครับ
จะมีท่าเยอะก็จะสบายจับบีบ
ทางเยอะแผนเวลาได้อ๋อ
เนี่ย เห็นไหมครับจับบีบเสร็จจับบีบ
อืม
ถ้าท่าเยอะมันจะเยอะมันสบาย
ครับ
ใช่ไหมครับจับบีบเนี่ยจับบีบเพื่ออาจารย์ก็เอาท่าให้มันหมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ คลึงคลึงเสร็จแล้วคลึงเราก็ไล่ศีรษะไล่ไล่ดึง ดึงหู จะสบายจะสบาย เพราะอาจารย์กะอันนู้นเนี่ยอาจารย์ก็ลืมดูอันนี้ นี่ดึงขึ้นมาดึงขึ้นจากช่องท้องลงไปถึงข้างล่างนะครับดึงออกด้านข้างต้องตับถ้าดึงขึ้นจะขึ้นศีรษะ
อืม
โอเคไหมครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ดีครับอาจารย์
อืม คลึงคลึงจับดึงไปเนาะ คลึงคลึงนะครับ คลายคลายถ้าเหลืออีกกี่นาทีนะครับ
เหลือประมาณเอ่อสองนาทีค่ะ
สองนาทีเราจับแขน เห็นไหมมันได้เยอะไง ดีไหม
ดีครับ
ค่ะ
เออมันก็คือเราเอาเมนหลักก่อน
อ๋อ
จับ จับดึงแล้วเรานวดเนี่ยนวดกล้ามเนื้อ เอ่อซินเทโบใช่ไหม นะครับแถมอาจจะ
ดูทรงน่าจะกล้ามเนื้อแข็ง
เออ แล้วงานนี้เดี๋ยวเอาพยาหม่องที่จะไปขายด้วยจะแซมเดี๋ยวยาหม่องไปขายด้วยนะคนละห้าสิบห้าสิบ
<laughs>
รู้สึกไงบ้างครับ นวดการกุศลแต่ขายยาหม่อง
อ่าแล้วหมด
อ่าคือ จับดึงเนี่ยจับเนี่ยแนวแนวโป้งแนวก้อยจับดึงไป แล้วอีกสองนาทีแล้วก็อีกห้าหนึ่งนาทีจับดึงจับดึง จับดึงทุกนิ้วเลยไหมจับดึงนะถ้าเราเยอะเราสามารถรีดนิ้วได้ด้วย
อ๋อก็คล้ายๆท่าแขนที่แบบ
ใช่มันก็ประยุกต์กันใช้ไงเนาะ
อ๋อ ค่ะ
โอเค
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งอีกหนึ่งนาทีฝั่งนี้หนึ่งนาทีฝั่งนี้ก็อีกหนึ่งนาที ถ่าย
การเปิดไม่ ได้
อ่าได้แล้ว
ไม่ได้
อืมเพิ่งโน้ตอัดวิดีโอสิบห้าวินาทีแต่แป๊บนึงหนึ่งนาทีแป๊บนึง
อ๋อ
หนึ่ง
เปิดไม่ได้
นะ
ดังตื้อเลย ตื้อ
เดี๋ยว
อ่าเจ็บแทน
นะดัน ดีไหม หนึ่งเนาะดันดันอ่าดันจับเหลือกี่นาทีครับ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วเนาะอย่างที่ออกว่าจะดันอย่างนี้อ่ะเรายังไม่เพิ่งตัดอ่ะครบแล้วเราก็จะมาเช็คคอนิดนึงจับเอานิ้วก้อยเกี่ยวใต้คางดูนะน้องบิ๊กนี่ทำผิด
ครับผม
ดันเอาท่อนแขนดันรู้สึกไหม
อืม
รู้สึกครับโอ้โห
หนึ่ง สองเห็นไหมจะท่อนแขนดันนะสองสามยืดอ่ะเอียงข้าง
ครับ
แขนฝั่งตรงข้ามดันเห็นไหมตรงข้ามตรงข้ามนี้แขนตรงข้ามดัน
ครับ โอ้ยการยืดมันผิดกันเลย
โอเคแล้วก็
ครับ แฮปปี้
สิบห้าสี่โอเคสวัสดีครับ